สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรื่องสยอง12คำสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองมาเล่าสู่กันฟังอีกช่นเคยมีชื่อเรื่องว่าเพราะมึงกูถึงตายเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพศ2 5 5 0นซอยในซอยเล็กๆที่ทะลุระหว่างเส้นสุขสวัสดิ์กับประชาอุทิศนั่นเองครับ บ้านของลุงเปียกก็อยู่ในซอยนี้ซึ่งบ้านของลุงแกนั้นก็อยู่ต้นๆซอยทางฝั่งประชาอุทิศนั่นแหละครับตอนดึกๆจะมีพวกเด็กแว้นชอบประรวมกลุ่มกันเพื่อจะไปขับรถแข่งที่เส้นสุขสวัส์นั่นเองเต้เด็กแถวบ้านที่ลุงเปียกเห็นมาตั้งแต่เด็กมันก็เป็นหนึ่งใน,นสมาชิกของเด็กแว้นกลุ่มนี้นั่นเองพอตกดึกพวกมันก็จะเตรียมตัวออกซิ่งกันลุงเปียกก็บนดานอยู่เสมอครับ เพราะเวลาที่มันขับผ่านหน้าบ้านลุงเปียกนั้นมันชอบเล่นเครื่องเบิ่นเสียงดังใส่หน้าบ้านลุงจนลุงต้องออกมาตะโกนด่าพวกมันทุกครั้งครับผมแต่ด้วยความอดทนของคนย่อมมีขีดจำกัดหากต้องทำหรือต้องทนกับอะไรที่มันไม่ใช่ที่เราไม่ชอบมันก็ต้องระเบิดออกมาสักวันนั่นเองวันนั้นลุงเปียกจึงตัดสินใจเดินไปด่ายเตทีบาน ด่าไปถึงพ่อกับแม่มันด้วยซึ่งพ่อแม่ของไอเต้นั้นก็รู้อยู่แล้วว่าลูตัวเองนั้นเป็นยังไงก็ได้แต่ขอโทษขอโพยลุงแกไปจนสุดท้ายลุงเปี๊ยกแกก็เดินกลับบ้านซึ่งลุงเปียกก็พูดว่าถามึงยังมาบื้นบื้นใส่หน้าบ้านกูอีกกูจะขอให้มึงโดนรถชนตายตายหาไปซะโลกจะได้สูงขึ้นและลุงเปียกก็เดินกลับบ้านทันทีครับในคืนนั้นเองเต้ก็ยังทำพฤติกรรมเดิเดม มันขับรถมาแล้วก็เล่งเครื่องเบิ้ลนใส่ที่หน้าบ้านของลุงเปี๊ยกอีกครั้งด้วยความโมโหครับลุงเปี๊ยกจึงหยิบปืนออกมาแล้วทาท่าเหมือนจะยิงใส่ไอเตแต่จริงๆแล้วในปืนกระบอกนั้นไม่มีลูกครับแต่ด้วยความตกใจเตเลยรีบขับรถหนีทันทีครับและเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ของเต้ออกมาด้วยความเร็วอย่างไม่ทันระวังซึ่งมีรถกระบะขับสวนมาด้วยความเร็วด้วยเช่นกันโครม เสียงของรถกระบ,บะที่ชนรถมอเตอร์ไซค์ของเต้เข้าอย่างจังจนล่างของไอเต้นั้นก็เด็นไปอยู่กลางถนนครับในขณะนั้นเองรถหกล้ออีกคันหนึ่งที่ขับตามมาก็เบรกไม่ทันครับรถหกล้อจึงพุ่งมาเหยียบล่างของไอเต้ซ้ำไปอีกทีหนึง่งจนล่างของเต้แหลกเหลวและขาดใจตายทันทีครับด้วยความปากไวของลุงเปีกอีกเช่นเคย เมื่อได้ยินเสียงรถชนกันเกก,ก็เลยพูดขึ้นว่าขอให้เป็นมึงเถอะไอเตไอเด็กเวนตายตายไปซักกด็ดีในวันถัดมาครับครอบครัวของเต้ก็เลยจัดพิธีศพตามประเพณีของศาสนาอิสลามซึ่งในตอนนั้นลุงเปียกเองก็ยังไม่รู้ว่าเต้ได้เสียชีวิตไปแล้วในทุกๆคืนก่อนที่ลุงเปียกจะเข้าบ้านแกมักชอบนั่งกินเบียร์อยู่คนเดียวที่โต๊ะอ่อนหน้าบ้านของแกอยู่เป็นประจำครับ คืนนั้นเองขนาที่ลุงเปียกนั่งกินเบียร์อยู่ที่หน้าบ้านอย่างสบายอารมณ์แต่ที่แปลกๆไปก็คือทำไมวันนี้มันเงียบจังวะไอพวงเด็กเวนนั่นยังไม่รวมโกนกันอีกหรอขณะที่แกะกำะลังนั่งคิดอะไรอยู่รื่ยเปอยครับแกะก็เห็นคนคนหนึ่งเดินออกมาจากความมืดที่หลังเสาไฟเดินตรงเข้ามาหาแกล่างนั้นค่อ,อยๆเดินกระเพกกระเพกเหมือนคนเจ็บขาอ้าวไอเด็กเฮีย กูนึกว่ามึงตายหาไปแล้วไปคว่ำม,มาละสิหลวงเปียกตะโกนดักไปก่อนเลยครับถึงแม้ว่าจะยังไม่เห็นหน้าฆ่าตายอย่างชัดเจนแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นไอเต้อย่างแน่นอนเมื่อชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น,ลนและใกล้มากขึ้นร่างนั้นก็คือไอเต้ครับที่เดินตรงเข้ามาพร้อมกับเลือดอาบอยู่เต็มตัวลุงเปียกเห็นถึงกับผง,งาเลยทีเดียวและพูดออกไปว่าเฮ้อ เลือดออกขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอล่างนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไรครับแต่แต่ค่อยๆเดินกระเพกแล้วมายืนอยู่ข้างๆเปียกแล้วลงเปียกเองก็จําภาพนั้นไปจนตายกินข่าวเลือดที่คล้าคุ้งพร้อมกันนั้นเตก,ก็ค่อยๆหันหน้าขึ้นมาแล้วพูดว่าพอมึงแช่งกูไงกูถึงตายซึ่งคำพูด ล่างนั้นก็กระอักเลือดไหลายภาคออกมาทั้งทางปากและจมูกแล้วล่างนั้นก็หาักกลางลําตัวดังกรึบเลยทีเดียวแล้วก็หล่นตุบลงบนโต๊ะก,กับแก้งของลุงเปียกนั่นเองครับลุงเปียกทําอะไรไม่ถูกเยเีแต่พูดว่าเฮ้ยผีหลอกอย่ามาหลอกกูเลยผีหลอกจนคนแถานั้นครับ <S <S เห็นอีกทีหนึง่งสภาพลุงเปียกตอนนี้ก็สลบไปแล้วนั่นเองครับลุงเปียกสลบไปถึงสวันเต็ม พอตื่นขึ้นมาเกก็พูดว่าผีหลอกผีหลอกผีหลอกจนต้องทำการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบำบัดเป็นเวลาเกือบ2ปีเลยทีเดียวปัจจุบันลุงเปียกหายเป็นปกติแล้วนะครับแต่ลุงแกชอบพูดอยู่เสมอว่าเกือบทุกคืนแกจะเห็นไอเต้ชอบเดินมาหาแล้วเดินวนเวียนอยู่แถวหน้าบ้านแก ตั้งแต่ลุงแกออกจากโรงพยาบาลมาแกก็ไม่กล้านั่งหรือทำก,กิจกรรมอะไรคนเดียวที่โต๊ะเห็นอ่อนหน้าบ้านแกอีกเลยครับผมเรื่องราวก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าเพราะมึงกูถึงตายก็เป็นเรื่องสยองอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เล่าสู่กันฟังนั่นเองครับหากชอบ กดถูกใจหากใช่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนไปพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคนนี้สวัสดีครับ